ครับเราให้ดูพลอยโกเมนนะครับ ตอนแรกเป็นก้อนที่เราถ่ายไปแล้วตอนนี้เราโกนแล้วเหลือเท่าไหร่รู้ไหมครับ เหลือ35ตอนจะเป็นก้อนก็เกือบ50กะรัต เนี่ยดูน้ำแดงดูน้ำดูตัวจริงมันแดง ดูจากกล้องมันไม่แดงเลยครับ ดูตัวจริงนี่แดงสวยเลยครับ กล้องไม่ออกเลยครับ ดูจากกล้องมันไม่ออกเลยครับตัวจริงมันแดงนะโกเมน ดูกล้องนี้ก็ไม่แดง กล้องนี้มันไม่แดง อันนี้ก็เป็นสี่เหลี่ยมครับ นี่ก็เป็นสี่เหลี่ยม อันนี้20กะรัตแบบก้อนเป็นอย่างนี้ เราขายพลอยเราก็ให้ดูก้อนพลอยด้วยนะครับก่อนจะทำ ครับให้ดูก้อนพลอยก่อนจะทำ สั่นหน่อยครับมือสั่น ก้อนพลอยนี้จะทำเป็นสี่เหลี่ยมหักมุมนะครับ20กะรัตโกนแล้วตอนยังไม่โกนก็รวม30โกนแล้วเหลือ20แต่งออกอีก เม็ดนี้เหลือประมาณ15กะรัตไม่รู้จะรอดไหมล่ะ15เม็ดนี้ก็ตอนแรกก็40กว่ากะรัต รวม50โกนแล้ว ทำรูปร่างแล้วเหลือ35อ้าวรวมหายไปแล้วรวม พื้นไปแล้ว ยังอยู่ครับ เทปนี้ก็อาจจะ เวียนหัวหน่อยครับดูแล้วท่าน ผู้ชมอาจจะเวียนหัวนิดหน่อย เราไม่ใช่ช่างอาชีพแล้วเราก็ไม่ อะไรเรียกว่า ปรุงแต่ง ถ่ายเท่าที่เห็น แต่ส่งไปให้ท่านดูก็สวยแน่นอนนะครับ เราจะบอกลักษณะว่าถ้าเราเห็นอย่างเงี้ย มันเป็นก้อน มันก้อนไม่ค่อยใสหรอกแต่เจียแล้วจะใสสวยแต่ตอนนี้เห็น แดงครับแดงทั้งเม็ด ไม่ใช่แดงแดงแบบไหนแดงขวด เบียร์ครับขวดเบียร์ไฟแดงอะไรอ่ะเขาเรียก แดงแบบขวดเบียร์อันนี้พลอยโกเมนนะครับเม็ดใหญ่ ตอนนี้กำลังจะตัดสินใจว่าจะทำเป็นหัวใจดีหรือ ทำเป็นลูกแปลกๆตามทรง เพราะพลอยเม็ดใหญ่อย่างนี้เป็นพลอยเก่าของหนองบอนบ่อไร่บอยไทยอันนี้พลอยไทยนะครับก็เก็บ เก็บไว้นานแล้วนะครับเป็นของพี่ชาย ที่เขาเป็นพ่อแก่พลอยใหญ่แล้วก็ซื้อพลอยมามันก็มีพลอยหลากหลายนะครับ ในสมัยก่อนก็จะไม่ค่อยมีใครสนใจ ตอนนี้หายากมากครับ หายากมากเรื่องพลอยโกเมนไทยโกเมนจันแล้วโกเมน จะหายากนะ สมัยก่อนเนี่ยโหคนไม่สนใจไม่มอง เห็นว่าเป็นพลอยโกเมนพลอยเนื้ออ่อน เนื้อมันก็ไม่อ่อนมากนะครับ ก็ดีกว่าพลอยสังเคราะห์อีกครับ สนใจก็โทร 087-1505601 ร้านเจเจมส์จันทร์จังหวัดจันทบุรีครับ2 เม็ดเป็นก้อนอย่างนี้ ฉายให้ดู ก็พื้นมันก็สะท้อนแสงนะครับสะท้อนแสง สนใจก็โทร 087-1505601 ร้านเจเจมส์จันทร์จังหวัดจันทบุรีครับ ไม่ได้เจอง่ายๆนะครับก้อนใหญ่ๆนะครับขอบอกเป็นพลอย ไทยที่ว่า เกรดดีนะครับถ้าเป็นพลอยไทยจะเกรดดีกว่าต่างประเทศ พลอยโกเมนก้อนนะครับ